ชั่วคราวหลักสี่ค่ะที่ได้มีการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องขังคดีการเมืองจำนวน สิบสาม คนจำเลยในความผิดลอบวางเพลิงศาลากลางจังหวัดมุกดาหารในเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะโดยศาลมีคำสั่งให้ปล่อยตัวในวงเงินประกันคนละ สอง ล้านบาทรวมเป็นเงิน ยี่สิบหก ล้านบาทเราไปติดตามเรื่องนี้นะคะจากคุณลิซ่าหนุนอนันต์รายงานสดจากเรือนจำชั่วคราวหลักสี่ค่ะ
หลังผู้ต้องขังทั้ง สิบสาม รายได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวพวกเขาฉลองอิสรภาพด้วยการสวมกอดครอบครัว หลังจากผู้ต้องขังในคดีเผาศาลากลางจังหวัดมุกดาหารทั้ง สิบสาม คนได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำหลักสี่เสียงชัยโยโห่ร้องของญาติที่เดินทางมารอรับตั้งแต่เช้าก็ดังขึ้นทันที นายวินัยปิ่นศิลปชัยผู้ต้องหาหนึ่งใน สิบสาม คนที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวสวมกอดบุตรสาวทันทีหลังได้รับอิสรภาพพร้อมกล่าวขอบคุณกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยและศาลที่มอบครอบครัวที่สมบูรณ์ให้ตนอีกครั้ง
ได้ออกมาก็อย่างที่บอกได้ดีใจมากครับผม
อยากจะบอกอะไรกับนปชคนอื่นที่ยังคงอยู่ในเรือนจำไหมคะ
ใช่ ก็ให้ช่วยเพื่อนออกมาเร็วๆครับผม นาทีหนึ่งก็ไม่อยากให้เขาอยู่ ครับผม
และอยากจะขอบคุณใครกับคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือประกันตัวตัวเอง
ก็ทีมทีมทนายความครับ ทีมทนายความแล้วก็ ทางศาล ที่เมตตาให้พวกผมออกมา ครับผม
ตลอดเกือบสองปีที่ผ่านมาที่อยู่ในเรือนจำมันมีการประกันตัวหลายครั้งแล้วก็อาจจะไม่ได้ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ตอนนั้นครับ ก็กดดันครับกดดันจึงต้องไป ทางส่วนตัวผมก็กินยาอยู่แล้ว ทานยา ทานยาก็ตอน ตอนนอนนี่ต้องพึ่งยาตลอด คือเป็นโรคจิตเป็นกินยาจิตเวชนะครับ ต้องพึ่งยาตลอดไม่งั้นไม่หลับ ครับ เครียด
บรรยากาศเป็นยังไงเล่าสู่กันฟัง
บรรยากาศข้างบนก็ถ้าถามว่าอยู่อยู่มันอยู่ในหน้าที่นี้เครียดไหมไม่เครียดเท่าไหร่ครับเพราะว่ามัน มันอยู่กับคนที่เรา ที่เรารู้จักแล้วก็ไปในทางเดียวกัน แนวคิดเหมือนกันเราไม่ได้ดูไม่ได้อยู่คุกใหญ่
ค่ะก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าผู้ต้องขังที่เหลืออยู่ทั้ง ยี่สิบเก้า คนที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่แห่งนี้จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวและได้รับอิสรภาพเมื่อไหร่